สวัสดีครับพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ตะเวนแดก Channel นะครับ อีกเพจหนึ่งก็คือชี้ช่องร้านรวยนะครับ วันนี้ มาขาย วุ้นมะพร้าวนะครับ มาขายวุ้นมะพร้าวกัน นี่ครับวุ้นมะพร้าว มาดูกันดีกว่าว่าลูกค้าจะซื้อกันดีไหมนะครับ วุ้นมะพร้าวครับวุ้นมะพร้าว10 บาท10 บาทเร็ว เสียงดังมากสู้ก็ได้ไหมเนี่ย วุ้นมะพร้าว10 บาทจ้า10 บาท10 บาทเลยวุ้นมะพร้าว10 บาท10 บาทเลย วุ้นมะพร้าว10 บาท10 บาทจ้า <coughs> เราก็หาอะไรทำขายไปเรื่อยครับ ข้างล่างนะครับข้างล่างโซนล่างนะครับ โซนล่างจะมีขาย หนังหมู เอ้ยไม่ใช่หนังหมูหนังไก่ทอดนะครับหนังไก่ทอดขีดละ30 บาทนะครับแล้วก็มี ร้านส้มตำร้านไก่ย่างนะครับ ก็จะอยู่โซนล่างนะครับ กระเถิบขึ้นมาโซนบนนะครับแล้วก็เป็นซอยแรก มีรับติดฟิล์มด้วยนะนี่ ก็มีร้านน้ำส้มนะครับร้านน้ำส้มร้านหมูกรอบนะครับแล้วก็ ร้านเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวกรอบหมูเด้งนะครับแล้วก็มีเกี๊ยวต้มนะครับเกี๊ยวต้มหมูเด้งเหมือนกัน ไม่รู้ว่าร้านไหนจะเด้งมากกว่ากันนะครับก็ต้องลองดู อีกร้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นกุ้งเผานะครับที่จะมาเนี่ยโซนนี้นะครับโซน ตรงนี้ไล่ไปเรื่อยยันนู่นเลยนะครับ <coughs> จะเป็นร้านที่แบบมาขายเสาร์อาทิตย์นะครับ ดูครับ ลูกค้าก็ นั่งทานนั่งรับประทานแล้วก็มีข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีอีกที่ ข้างล่างนะครับก็จะมีโต๊ะนะครับมีเก้าอี้ไม้อ่อนประมาณสัก30ชุดนะครับ เอาไว้รองรับลูกค้า นั่งอยู่ในเต็นท์นะครับลมเย็นๆนะครับ ข้างบนก็มีนะครับโซนนั่งนะครับ แต่ผมว่าข้างล่างน่าจะเย็นกว่านะครับ วุ้นมะพร้าวเลยจ้าวุ้นมะพร้าว10 บาท แม่บ้านนะครับก็มาชิมของเรานะครับ เป็นไงบ้างป้า อร่อยใช้ได้เลย วุ้นมะพร้าว10 บาท10 บาทเลยจ้า ต้องขออภัยนะครับเราไม่ได้เดิน รอบ ตลาดสักเท่าไหร่นะครับก็พอดี เรามานั่งขายวุ้น ผมนั่งขายวุ้นกันก่อนนะครับนี่10 บาท ตรงทางขึ้นเลยทีแรกเราขายที่เดิม พี่ยาให้มาตรงนี้ครับว่าทำเลดีกว่านะครับเรา มาลองดูครับ วุ้นมะพร้าว10 บาทจ้า10 บาทจ้า อร่อยอร่อยเลยจ้า วุ้นมะพร้าว10 บาท10 บาทเลย วุ้นมะพร้าว10 บาท ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้เราไม่ได้เดินนะครับก็ นั่งขายวุ้นมะพร้าวกันก่อนนะครับ วุ้นมะพร้าว10 บาท10 บาทจ้า ได้ครับ วุ้นมะพร้าว10 บาท10 บาทเลย วุ้นมะพร้าว10 บาท10 บาทจ้า วันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับวันนี้โอ้ฟ้ามืดมาเลย วุ้นมะพร้าว10 บาท10 บาทเลยจ้า วุ้นมะพร้าววุ้นมะพร้าว วุ้นมะพร้าว10 บาทจ้า วุ้นมะพร้าว หวานกำลังดีหอม โอเคนะครับขอตัวไป ขายวุ้นมะพร้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ